โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MixtyX นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Jump Assemble กันนะครับวันนี้เรามาเล่นตัว
俺にとっては
Sasuke กันนะครับ
復讐が全てだ。
Sasuke นะครับเป็น Assassin นะครับ ไม่ใช่ fighter นะครับ เป็น Assassin เหมาะเฉพาะป่าเท่านั้นนะครับ ถ้ายืนเลนเนี่ยตัวเขาค่อนข้างบางนะครับ จะสู้เลนกับพวกแท้งหรือว่า fighter ไม่ค่อยไหวนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมก็จะเอาไปเล่น jungle กันนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Discord ของตัวเกมได้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างของคอมเมนต์นะครับ ตัว Discord ของเกมนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเปิดรับผู้เล่นใหม่ทุกวันนะครับ อย่างวันนี้นะครับเขาก็รับเพิ่มไปนะครับ จากที่เต็ม ไปเมื่อวานนะครับ
Welcome to All Star Arena. Five seconds till the battle begins.
การก่อนอื่นที่เราจะเล่นตัวซาสึเกะนะครับ
Prepare to strike.
หรือว่าเล่น jungle เนี่ย เราจะต้องเอา smite มานะครับ นั่นคือ spell ที่เป็นสีชมพูด้านล่างนะครับ ถามว่าเอามาทำไม เอามาเพื่อให้สามารถตี monster ป่าได้แรงขึ้นนะครับ รวมถึง monster ป่าก็จะตีเราเบาลงด้วย รวมถึงได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับ
いくつものつながりは己を惑わす。
ถามว่าไอเทมป่าเกมนี้มีไหม ไอเทมป่าเกมนี้ไม่มีนะครับ อารมณ์จะคล้ายๆกับ แอล แอล นะครับ ที่ไม่มีไอเทมป่านะครับ เราจะออกไอเทม damage มาก่อน หรือว่าเราออกรองเท้ามาก่อนก็ได้นะครับ แต่ในส่วนของไอเทมเนี่ยผมยังไม่เจาะลึกมากนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังเซตไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ถามว่ารู้ไหมว่าตัวแต่ละอันเนี่ยใช้อะไรได้บ้างก็พอรู้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ตัวไอเทมก็ค่อนข้างคล้ายๆกับ แอล แอล เหมือนกันนะ สเกลก็ค่อนข้างเล่นนานนะครับ รวมถึง ultimate ที่ค่อนข้าง cooldown นานนะ บางตัวใน cooldown ถึง สามสิบ วิเลยนะครับ
An ally has been slain.
เลนกลางเราก็โดนไปแล้วนะครับ โดนนูละฆ่าไปนะ เรียบร้อยครับ
Enemy has been slain.
โดนไปหนึ่งครับตรงกลาง เอ้ย โอ้โหไม่ได้ครับ เกมนี้มันเป็นอะไรที่วิ่งไม่ทันกันเลยนะครับ ลองอาศัย skill เคลื่อนที่เร็วๆนะ ต่อมานะครับ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการทิ่มตัดสายฟ้าไปข้างหน้านะครับ แล้วเราจะได้ buff ที่ดาบเป็นสายฟ้าขึ้นมานะครับ เมื่อเราฟันอีกครั้งเนี่ยก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมนะครับ
Killing spree.
ส่วน skill สองนะครับ เมื่อเราใช้โดนเป้าหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าฮีโร่นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใช้ไม่โดนเนี่ยก็จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ ultimate นะครับ
An ally has been slain.
เมื่อ เราปล่อยสายฟ้ามังกรลงไปเนี่ยก็จะทำการ stun ศัตรูในบริเวณวงกว้างนะครับ แล้วก็ damage แรงมากๆนะครับ คร่าวๆ skill ของ Sasuke ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ แต่ว่ามีความแรงที่ค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ
Has been slain.
ไอเทมของผมนะครับ ก็จะออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี มาก่อนนะครับ
Rampage.
ออกรองเท้ากัน ซี ซี มาเสร็จแล้วก็จะออกเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะเป็นตามเลเวลนะครับ ยิ่งเราเลเวลเยอะมันก็จะยิ่งเจาะเกราะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เออลูฟี่ทำอะไรแถวนี้ครับ เจอเขาบวกกันเราก็เข้าไปแจมครับ เพื่อไป last shot ฮะ เรียบร้อยได้มา สองร้อยห้าสิบ บาท การเอา monster ตัวนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถดันป้อมได้นะครับ เพราะว่า monster ตัวนี้เนี่ย ก็จะไปพุ่งชนใส่ป้อมนะครับ คล้ายๆกับด้วงใน แอล แอล เลยนะ <laughs> ผมว่ามัน mechanic คล้าย L มากเลยนะ เออ เมื่อกี้เห็นเนซึโกะจังเอา ulti ไปกินครับ stun เรียบร้อย แตก แตกไหม โอ้วิ่งไม่ทันนะครับ เพราะว่าเขากด ultimate
Destroy the turret.
วิ่งเร็วมาก เราก็จะปล่อยตัวนี้ไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มันไม่ได้แทงป้อมให้เรานะ เพราะว่าผมลองมาแล้ว ต่อให้มันพุ่งชนป้อมนะครับ แต่ว่ามันชนทีเดียวแล้วมันก็หายไปเลยนะครับ มันไม่ได้แทงป้อมให้เราได้นะครับ อันนี้ฆ่ายาก เจ้าลูฟี่นี่ฆ่ายากนะครับ เพราะว่าลูฟี่ในเกมนี้เป็นเอ่อ fighter นะครับ ที่ถึกมาก
Enemy has been slain.
แต่ว่าถึกยังไม่เท่า naruto นะครับ เพราะว่า naruto ร่างเด็กนี่โคตรถึกเลยครับ ตายยากมาก
Rampage.
โอเค ผมมาลาดไม่ทันครับ และเราก็กลับไปฟาร์มนะครับ เวลาเล่น jungle ก็พยายามอย่าลืมฟาร์มนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเงินนำเราก็จะมีโอกาสฆ่าได้เยอะกว่านะครับ แต่เกมนี้นะครับ ต่อให้เงินนำของนำมากแค่ไหนนะครับ ถ้าโดนลุมเนี่ย ยังไงก็ตายได้นะครับ ถ้าเราไปห้าวมากเกินไปเนี่ย เพราะเท่าที่ผมลองมานะครับ ขนาดเป็นบอทนะครับ ถ้าแบบสองตัวขึ้นไปเนี่ย ยังไงเราก็สู้ไม่ไหวนะครับ ต่อให้เราของแบบของ full เลยนะครับ แล้วบอทแบบของมีแค่สองชิ้นเนี่ยก็ยังฆ่าเราได้นะ เรียบร้อย สามตัวนี้น่าจะโดนหมด อีกคนนึง โอ้โอ้ไม่ทันแล้วครับ โดนตัดสายฟ้า เรียบร้อย เกมนี้ kill ค่อนข้าง เอ่อ กินระยะเวลาน้อยนะครับ แบบจะ triple kill เนี่ยค่อนข้างยากนะ เพราะเหมือนเขาให้เราเวลาเรามาน้อยนะครับ นี้เราก็จะปล่อยกลางไปเลยแล้วกันนะ ให้เขาไปพุ่งชนนะ ข้างบนบวกกันครับ จังหวะนี้ต้องเข้าไป last shot ปล่อย ulti ใส่ บึ้ม แตกหมด อื้อหือ ตีไม่ทันครับ โดนทรายของกาละไปก่อน ทีนี้ผมได้ไอเทม ดาบสีแดงอันนี้มานะครับ ดาบสีแดงอันนี้นะครับ จะทำความสามารถคือเมื่อเราไม่ได้อยู่ในรัศมีของศัตรู แบบศัตรูไม่เห็นเราภายในหนึ่งวินาทีเนี่ย การโจมตีครั้งถัดไปของเราที่โจมตีใส่ศัตรูก็จะแรงขึ้นนะครับ รวมถึงมันจะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นด้วยนะครับสำหรับไอเทมนี้ คุ้นๆไหม คุ้นๆเหมือนไอเทมใน L สักชิ้นหนึ่ง ถ้าใครเคยเล่นนะครับ ถ้าใครเคยเล่น mage เกมนี้นะครับ ไม่รู้ทุกคนเคยเล่นหรือยัง skill มัน cooldown นานมากนะครับ เนสโกะตายครับ เลือดแค่นี้ เห็นภาพว่า passive มันหายไปนะครับ ถ้า เราใช้โจมตีใส่ศัตรู แต่ถ้าศัตรูไม่เห็นเรา passive มันก็ยังอยู่ครับ ultimate บึ้ม โคตรแรงครับ บอกเลยว่าถ้าไม่ตายของซาสึเกะนี่แรงมากครับ เรียบร้อย ผมก็ออกไอเทมชิ้นสีเหลืองแล้วครับ เป็นดาบคู่สีเหลืองนะ จะทำให้เราวิ่งเร็วด้วยนะครับ เมื่อ stack มันครบ แต่ว่ามันไม่โชว์เท่านั้นเอง เรียบร้อยแตก อีกตัวหนึ่ง โอเค กด ultimate ไม่ทันนะครับสำหรับเนซึโกะ นี่เราฆ่าได้นะครับ ไม่ต้องใช้ทำให้ตายด้วย โอเค โดนชอปเปอร์ solo queue ไปปะ เอ้ย นี่เหมือนการ flick ขั้นเทพ เล่นกันในสโกะนี่คงจะต้องเปิดใช้ ultimate นะครับ งั้นเดี๋ยวเขาตายยากนะครับ แต่ถ้าเล่นกับทีมเนี่ยทีมก็ต้องมาช่วยเอา object นะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างตายยากนะ ตอนหลังสิบนาทีเนี่ยตัว object มันจะโหดขึ้นนะครับ แล้วก็จะตายยากขึ้นมาก ทีนี้เราก็เป็นซุปเปอร์ซาสึเกะแล้ว ขอตีสักทีนึง เฮ้ยเมงุมิ นายต้องโดนแล้ว แล้วก็ทำให้ตายไป บึ้ม เนซึโกะเข้ากล่องไปเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะโห ตายสิครับ ฟิเซอร์อยู่คนเดียวอย่างนี้ สกิลหนึ่งเราเวลาใช้แล้วได้ passive ตีแรงมันสามารถตีป้อมได้ด้วยนะครับ มันจะทำให้ตีป้อมแรงขึ้นนะฮะ
Legendary.
ตอนนี้ผมไม่มี blue นะครับ mana ก็จะจะหมดแล้ว โอเค ได้อีกตัวหนึ่งครับ
An ally has been slain.
โอ้ฟิเตอร์ โอ้ย creep หมดครับ
An ally has been slain.
อ่า ผมได้ดาบแดงอันนี้มาแล้วครับ ดาบแดงอันนี้นะครับ เป็นดาบที่ค่อนข้างโจมตีแรงมากนะครับ
An enemy has been slain.
มันเป็นดาบที่เพิ่ม damage โจมตีแรงมากครับ แต่ผมไม่ค่อยเข้าใจเงื่อนไขมันสักเท่าไหร่นะครับ โอ้โห แทงเขาตายยากมากครับ สองตัวไปเลย
Double kill.
แล้วก็ดาบสีฟ้านะครับ ด้านขวาผมเนี่ย มันสามารถกดใช้แล้วจะเดินทะลุได้นะครับ ทะลุกำแพงนะ อย่างนี้นะครับ จะไว้หนีก็ได้นะครับ หรือว่าจะไว้เข้าก็ได้นะครับ เฮ้ย ไม่รอดนั่นเรา อื้อหือ เราครึ่งหลอดนะครับ เลือดเราน้อย เราสู้ไม่ได้นะ
An enemy has been slain.
คือถ้าเราจะเอาการันตีจบบ้านนะครับ ให้เราแนะนำเอาคลิปตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะแทงให้เราได้เยอะมากนะครับ แต่ผมว่าตอนนี้จริงๆไม่เอาบ้านก็จะแตกหมดแล้ว เพราะคนตายหมดแล้ว แล้วคลิปก็ดันทุกด้านนะครับ เฉลี่ยเกม เกมนี้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง สิบสี่ นาที สิบสาม นาทีถึง สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าแบบ แต่ละข้างฝีมือไม่แบบเกินไปกันจริงๆนะครับ โอ้โห ยังไงฮะ ของไม่มีเราตีไม่เข้านะฮะ โอ้โห จะฆ่าชอปเปอร์ผมเหรอ ไม่ให้หรอกครับ ไม่ให้หรอกครับ เรียบร้อย ฟิเซอร์เลือดแค่นี้ โอ้โห ค่าตัว แปดสิบเก้า บาทครับ ฟิเซอร์เกมนี้เป็นคล้ายๆ carry นะครับ โจมตีระยะไกลแบบเป็นสายเวทนะครับ เรียบร้อยครับ ก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับ Sasuke นะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็ลองไปเข้า Discord ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างได้นะครับ งั้นถ้าใครชอบเกมนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าเป็นตัวอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Sasuke สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
俺にとっては復讐が全てだ。